ครับ สวัสดีครับ ช่องปืนยิงปลาช่างน้อยศาลายา วันนี้จะให้มาดูวิธีแกะแชคเกอร์ครับ แกะคันท้ายแชคเกอร์ทรงกำคอครับของช่างน้อย ตัวหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณเป็นชั่วโมงครับ แชคเกอร์ กว่าจะแกะได้ครับ ใช้เวลา มีดแกะก็จะมีประมาณนี้ครับ 3-4 ตัวครับ ขั้นตอนแรกก็ เนี่ยครับ วาดเป็นทรงอย่างนี้ก่อน วาดขึ้นรูปไว้ สองฝั่งให้เป็นเส้นตัดกัน ครับ พอได้เป็นเส้นแล้ว เราก็จะมาลงมือแกะเนี่ยครับก็ขัด วาดเสร็จแล้วก็ขัดให้เนียน แล้วก็แกะ จะเป็นมีดคู่ครับ มีดคู่แล้วก็ นี่นะครับแกะก็เข็นไปครับ รอบแรกไม่ต้องลงลึกมากครับ พอเป็นร่อง ก็เข็นไปอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ผมจะเข็นไปประมาณ4ร่องครับ4แถว4แถวครับ ตอนแรกก็ไม่ต้องเขียนลึกมากครับ เดี๋ยวค่อยมาซ้ำอีกรอบครับ เนี่ยครับ4แถว4แถวแล้วก็เป็นมีดห่างอีกตัวครับ เนี่ยครับ มีดห่าง แล้วก็มีด ร่องเล็กครับ ร่องเล็ก ร่องเล็ก3 4พอครบ4ก็เป็น ร่องใหญ่ครับ ร่องใหญ่แล้วก็ร่องเล็กครับ เนี่ยครับคือรอบแรก พอรอบแรกก็เราก็ซ้ำอีกทีครับ เพื่อให้ มันจะได้ลึกลงหน่อยครับ ต้องซ้ำอีกรอบครับ เนี่ยครับมันจะลึก เราก็ซ้ำไป ใช้มือกดครับ กดลง นี่ครับ มันจะ ชัดขึ้นแล้วครับ พอซ้ำอีกรอบ เข็นไปเรื่อยๆครับ เนี่ยอันนี้ก็จับทะแยงนี้ครับ ข้างหนึ่งก็ ท้ายหนึ่งใช้เวลาประมาณชั่วโมงครับหรือ ชั่วโมงขึ้นนะครับ นี่ครับจะชัดขึ้น พออีกฝั่งหนึ่งแล้วก็กลับ เนี่ยครับแล้วก็ซ้ำ เส้นมันก็จะชัดขึ้นครับ กลับฝั่งครับ ใครที่อยากแกะครับลองมีพันท้ายตัวเองก็ ลองสั่งมาแกะเล่นดูครับ นี่ก็อีกเป็นเล็กครับ นี่ก็ซ้ำครับ ตัวนี้เป็นร่องเล็กครับ ซ้ำลายมันก็จะชัดขึ้น เนี่ยครับชัดขึ้นแล้ว เนี่ยครับ ชัดขึ้นก็เหมือนจะพวกนี้ครับ ที่แกะแล้ว เนี่ยครับ แกะแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลงเส้นครับ เนี่ยถ้าผมลงเส้นแล้วก็จะประมาณเนี้ยครับ ลงสีเดี๋ยวลอง ชุบน้ำให้ดูครับ ตัวนี้จะเป็นประดู่ส้มครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ ลายก็จะ เส้นห่างมันก็จะลอยขึ้นมาครับ ลงเงาก็จะประมาณนี้ครับแต่ว่าลงเงาก็จะ สวยหน่อย เนี่ยครับ ประดู่ส้มครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี้ก็ลงเงาก็จะแดงทุกตัวแต่ว่าถ้าไม่ลงเงามันถ้าไม่ลงไอ้ ถ้าไม่ลงสีมันก็จะต่างกันครับ เนี่ยครับ มันก็จะไม่เด่นเท่าไหร่ครับ ถ้าเทียบกับ ตัวนี้แล้วครับ ครับ เนี่ยครับประมาณนี้ครับ ตัวหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ เป็นชั่วโมงครับนั่งแกะอยู่เงี้ยครับ เนี่ยครับอีกฝั่งหนึ่งก็ยังไม่เริ่ม เริ่มก็ ร่อง จะเป็นร่องห่างก่อนครับ เริ่มต้นด้วยร่องใหญ่ก่อนครับ เนี่ยครับเข็น เนี่ยครับ ค่อยๆเข็นครับ พอได้ร่องนี้แล้วก็เป็นตัวเล็กครับ เนี่ยครับ ต้องใจเย็นๆครับ เข็นแรงไม่ได้เดี๋ยวร่องเบี้ยวครับ จะไม่ตรงครับ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้ครับ ให้ดูคร่าวๆครับ ครับ สนใจก็ สั่งทำได้ครับ แกะแชคเกอร์ ปืนยิงปลาช่างน้อยศาลายาครับ เบอร์โทร ID Line ก็ 0870303409 ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่างน้อยศาลายาด้วยครับ มีคลิปใหม่ๆก็เดี๋ยวจะลงให้ดู ครับขอบคุณครับ